รำลึกพระจอมชนกนาถบรมราชภูมิพล ทน สยาม พระกรุณาแก่ปวงไทยในทุกยาม สาธารณสุขไทยงามวัฒนา เกิด การแพทย์สมัยใหม่ ได้ประเสริฐ ปวงชนเทิดพระคุณ เหนือเก สาง ประธานโนพระทัยไว้ ได้สืบมา สองกษัตริย์ฉัตรราชา นำชาติ ไทย